น้ำปลาร้านัวๆ สวัสดีครับ พอครับ yoodeak Channel คือเก่าครับผม มื้อนี้ได้เมนู ตำกุ้งสดพี่น้องตำขนมจีนนะครับผม ตำซั่วกุ้งสด แจ่วกับมะระพี่น้องแล้วก็สลัด ผักชี ใบเลื่อยต้นหอมนะครับผม กินกับข้าวปุ้น นิดๆน้อยๆผมเป็นการเสียเวลานะผมไปครับผมทื่นเลยครับผมไป ต้องบอกหลายยายห่าง หายหนาหายหนวดไปดน ก็จะลงคลิปจันทร์อังคารพุธนะครับผมพฤหัส สี่มือ วาย สองทุ่มนะครับผมเวลา ลงคลิปสองทุ่ม ฝากช่อง yoodeak Channel นำด้วยครับผมพี่น้อง นะครับ ซั่วข้าวปุ้นกุ้งสด กุ้ง กุ้งสดสด ร้านน้องชายเอามาขายพี่น้อง จีพี จีพีไข่สดนะครับผม ซื้อไข่ซื้อหยังก็ ร้านเดียวเลยครับในบัวเชด ไข่มีเกรดไข่ได้มาตรฐาน ทีพีไข่สดนะครับผม หิวอยากอะหาเฮ็ดกินแหล้วเนาะพี่น้องเนาะเฮ็ดจังไดเนาะ มะระขี้นกเด้อพี่น้องลองเบิ่ง ผู้ใดมักขมๆก็ <coughs> จวดเบิ่งแล้วพี่น้อง น้ำปลาร้านัวๆ ขอบคุณ เอฟ ซี จาก ต่างประเทศแล้วก็ ทั้งในประเทศ แล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมที่ ให้การติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณอีหลีขอบคุณจากใจเลยครับ ถ้าบ่มีพี่น้องเบิ่งก็ ยากอยู่ครับเฮ็ดคลิป กุ้งเขาสดอีหลีพี่น้องไซส์ใหญ่ๆเลย ด้นๆได้กินเทื่อนึง แซ่บหลายพี่น้องเอ้ยแซ่บแซ่บ มือนำช้อนนำ กุ้งลายเสือ เสียงฝ่าใหม่แล้วพี่น้อง ส่งฝ่าทายเดี๋ยวฝนตกอีก ใส่งามๆเลยพี่น้องเลย แล้วยอมรับเรื่องความสด สดจริง เสียงฟ้าฮ้องบึมบัมบึมบัม บ่มีข้าวกินกับข้าวปุ้น เรียบร้อยพี่น้อง อิ่ม แซ่บ เสียดายของมีน้อย ได้มาทำนี้ โอเคครับ คลิปนี้ก็ได้ เมนูตำกุ้งสดนะครับผม ขนมจีนกุ้งสด กุ้งลายเสือนะครับ สดๆเลยครับ ได้เพิ่งได้มาตอนแรกก็มาตำ ให้พี่น้องได้ ได้เบิ่งได้เห็นแล้วครับเนาะ สุดท้ายนี้ yoodeak chanel ก็ต้องขอลาพี่น้องไปก่อนเราไว้พบกันคลิปหน้านะครับผม ติดตามในช่องทางใหม่นะครับ วันจันทร์อังคารพุธพฤหัส สองทุ่มนะครับผม จะลงคลิปสี่วันนะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ